สวัสดีค่ะ B หกสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้านางสาวสุภัสราลาภรังสิรัตน์นะคะ วันนี้นะคะจะพูดถึงวีที่สามนะคะ ก็จะเป็นการวัดการสั่นสะเทือนเครื่องมือแล้วก็คู่มือการตรวจวัดประเมินความสั่นสะเทือนค่ะ เรามาดูความสำคัญของการวัดความสั่นสะเทือนนะคะ คือการตรวจวัดความสั่นสะเทือนเนี่ยเป็นขั้นตอนสำคัญในงานของวิศวกรรมนะคะเพื่อที่เรานะคะจะสามารถยืนยันแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ได้ ก็คือการการสั่นสะเทือนที่เราสร้างขึ้นจากทฤษฎีนะคะเราจะใช้ของค่าพารามิเตอร์จริงจากการทดสอบเช่นมวล ความหน่วงแล้วก็ค่าความแข็งค่ะแล้วก็การทดสอบความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานของผลิตภัณฑ์นะคะเช่น ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบการตกกระแทกนะคะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยแข็งแรงพอไหมตกกระแทกแล้วจะแตกหักเลยหรือเปล่าหรือการทดสอบความล้าจากการแรงสั่นแรงสั่นช้ำนะคะแล้วก็ตรวจสอบสภาพของเครื่องจักรค่ะเพื่อที่เรานะคะจะได้เฝ้าระวังการเสื่อมสภาพหรือค่าความถี่หรือแอมพลิจูดที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นสัญญาณของความเสียหายของเครื่องจักรเราได้นั่นเองค่ะ พารามิเตอร์หลักๆนะคะที่เราเนี่ยจะต้องวัดเนี่ยก็คือหนึ่งความถี่นะคะก็คือรอบการสั่นในหนึ่งของวินาทีค่ะเราจะใช้ค่าเป็นเฮิร์ตซ์หรือ อาร์ พี เอ็ม ซี พี เอ็ม ค่ะการขนาดของขนาดของการสั่นนะคะก็คือเราจะแสดงได้ทั้งการขจัด ความเร็วแล้วก็ความเร่งเลยค่ะแล้วก็มุมเฟสนะคะก็จะเป็นแสดงว่าแสดงค่าความต่างของเวลาแล้วก็ตำแหน่งของการสั่นระหว่างจุดวัดแล้วก็จุดอ้างอิงค่ะ สมการพื้นฐานที่เราจะใช้นะคะจะมีสามสมการหลักๆก็คือตามนี้เลยนะคะ ส่วนความถี่ตัวความถี่กับตัวแปรที่เหมาะสมในการที่เราจะนำมาวัดนะคะก็คือความถี่ต่ำที่น้อยกว่า สิบ เฮิรตซ์นะคะเราจะนิยมวัดในการขจัดค่ะเพราะว่าผลเสียส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากความเค้นของโครงสร้างส่วนความถี่ปานกลางนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงพัน เฮิรตซ์เราจะนิยมวัดในช่วงของความเร็วเพราะว่าเนื่องจากความเสียหายเนี่ยมันจะเกิดจากความล้านั่นเองค่ะ ส่วนความถี่สูงที่มากกว่า พัน เฮิรตซ์นะคะ เราจะนิยมวัดอยู่ที่ความเร่งค่ะ เพื่อที่เราจะได้ได้จับแรงกระแทกหรือแรงกระตุ้นในระยะสั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งพลังงานนะคะ พลังงานเนี่ยจากการสั่นสะเทือนสัมผัสโดยตรงเนี่ยมันจะสัม พลังงานการสั่นสะเทือนสัมผัสโดยตรงกับความเร็ว ดังนั้นความเร็วของเรานะคะจึงเป็นตัวแปรอ้างอิงที่เราจะใช้บ่อยในมาตรฐานของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน่วยวัดแล้วก็การประเมินระดับการสั่นค่ะซึ่งหน่วยวัดของเรานะคะจะอยู่ที่ จะเป็นหน่วยนะคะคือ อาร์ เอ็ม เอส Shatter Factor Park to Park นะคะหรือ Park นั่นเองแล้วก็การประเมินตาม ไอ เอส โอ สองสามเจ็ดสองถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ค่ะเราจะใช้เป็นประเภทเครื่องจักร ประเภทเครื่องจักรนะคะก็เป็นขนาดที่เล็กไปถึงใหญ่หรือติดตั้งที่มันแข็งแรงหรือติดตั้งแบบยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่าความเร็วของ อาร์ เอ็ม เอส นะคะเราใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อวินาที เราจะแบ่งตาม เป็นเราจะแบ่งตามนี้เลยนะคะ ส่วนตัวอย่างค่าความเร็วของ อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยจะมากกว่า ยี่สิบแปด มิลลิเมตรต่อวินาที ถือว่าเราไม่อนุญาตให้นำมาใช้งานนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ตรวจวัดนะคะหรือเซนเซอร์เนี่ย อ่า เราจะใช้เป็น contact sensor นะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ รูปทางซ้ายมือประมาณนี้ ซึ่งข้อดีของพวกนี้นะคะ จะเป็นข้อดีเนี่ยก็จะมีราคาที่มันถูก จับต้องได้ง่ายนะคะ แล้วก็นำมาสามารถเนี่ยใช้งานได้ง่ายนั่นเอง ส่วนแต่ข้อเสียก็มีนะคะ ข้อเสียก็คือมันจะเพิ่มมวลให้กับระบบนะคะ อาจจะรบกวนการสั่นนะคะ ส่วน non contact sensor นะคะ ก็จะเป็นรูปตามด้านซ้ายมือตามนี้เลยนะคะ ข้อดีของมันนะคะก็คือมันจะไม่รบกวนการสั่นเหมือน contact sensor อันที่หนึ่งนะคะจะไม่รบกวนการสั่นแต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือต้องระวังการติดตั้งไม่ให้รับแรงสั่นจากส่วนอื่นเลยนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ตรวจวัดนะคะก็คือ actuator นะคะก็คือการกระตุ้นระบบด้วยแรงสั่นนะคะหรือระบบกระตุ้นด้วยแรงกระแทกสั้นทำให้เกิดการสั่นที่มันเป็นความถี่แล้วก็ธรรมชาติค่ะส่วน อันนี้นะคะก็จะเป็น Vibration Chart นะคะจะเป็นปรับความถี่แล้วก็ amplitude ได้หลากหลายทั้งแบบคาบแล้วก็แบบสุ่ม ส่วน Signal นะคะอันนี้นะคะจะใช้เป็นบันทึกแล้วก็ประมวลผลสัญญาณ เราจะใช้การแปลงนะคะของ เอฟ เอฟ ที แล้วก็การกรอง การคำนวณของ เอฟ อาร์ เอฟ ค่ะ ส่วนเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ในการภาคสนามของเรานะคะที่จะนิยมนำออกไปเนี่ยก็จะเป็นเครื่องวัดความสั่นสะเทือนดังรูปซ้ายมือนี้เลยนะคะแล้วก็หัววัดตามรูปนี้เลยค่ะแล้วก็อุปกรณ์วัดระยะทางไม่ว่าจะเป็นพวกเลเซอร์ที่ใช้วัดระยะทางหรือสายวัดสายวัดระยะทางนะคะแล้วก็อุปกรณ์ในการวัดระดับน้ำก็คือลูกดิ่งลูกตามนี้เลยนะคะแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อต กาวแม่เหล็กอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ใช้สายสัญญาณอุปกรณ์การกดทับหัววัดนะคะเพื่อความมั่นคงอย่างเช่นเวลาเราจะวัดเนี่ยเราต้องอุเราต้องมีอุปกรณ์เนี่ยที่เป็นหนักนะคะในการทับเอาไว้เพื่อที่เราจะได้วัดได้อย่างง่ายนะคะหรือวัดได้แบบไม่คลาดเคลื่อนนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือการเตรียมแล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องมือนะคะการเตรียมแล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องมือเนี่ยเราจะมีอยู่สี่อย่างหลักๆเลยนะคะก็คือเราต้องตรวจสอบสภาพภายนอกและการเชื่อมต่อทุกส่วนเราต้องตรวจสอบว่าเออเครื่องมือของเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเชื่อมต่อทุกส่วนไหมมีอะไรแตกหักอะไรตรงไหนหรือเปล่า อุปกรณ์เพียงพร้อมต่อการใช้ไหมนะคะอย่างที่สองนะคะก็คือตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วก็เตรียมแบบสำรอง ก็คือเราเวลาเราออกไป อ่าด้านนอกนะคะใช้แบบเราใช้ไปด้านนอกเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้แบตเตอรี่ในเครื่องจักรเนี่ยมัน มันมันมันเพียงพอไหมแล้วก็ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยเราก็ต้องชาร์จมาให้เต็มหรือเปลี่ยนแบตใหม่แล้วก็การเตรียมแบตสำรองเผื่อเอาไว้ฉุกเฉินนั่นเองค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือการทดสอบการทำงานแล้วก็สอบเทียบปีละปีละหนึ่งครั้งอ่าการสอบเทียบนะคะเราต้องสอบเทียบปีละอย่างน้อยหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะการสอบเทียบเนี่ยเราต้องสอบเทียบว่าเออมันตรงกับที่เคยอ้างอิงไว้หรือเปล่ามีอะไรคลาดเคลื่อนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะคือการเก็บเครื่องมือในกล่องนะคะเพื่อป้องกันการกระแทกหรือเลี่ยงความชื้นแล้วก็ความร้อนสูงเวลาเรานำเครื่องมือไปวัดที่ไหนนะคะเราไม่ควรที่จะแบบปล่อยให้มันไปกระแทกกระแทกของหรือตกนู่นนี่นั่นนะคะดังนั้นอะเวลาเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราต้องใส่เครื่องมือสำเราต้องใส่กระเป๋าเครื่องมือของมันโดยเฉพาะนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ไปกระแทกน้ำเข้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการตรวจวัดสถานที่นะคะขั้นตอนการตรวจวัดสถานที่เนี่ยก็จะมีอยู่สี่อย่างนะคะก็คือ การเก็บข้อมูลเบื้องต้นเช่นที่ตั้งอาคารประเภทอาคารแล้วก็ลักษณะเครื่องจักรในแหล่งกำเนิดประอย่างที่สองก็คือประประเมินประเภทการสั่นสะเทือนในกรณีที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นผลกระทบที่ต่ำในกรณีที่สองก็จะเป็นผลกระทบที่สูงอย่างที่สามนะคะแล้วก็ต้องเลือกจุดติดตั้งหัววัดเช่นรากฐานจุดสูงสุดของม่านหรือดาดฟ้านั่นเองค่ะอย่างที่สี่นะคะก็คือบันทึกตำแหน่งและสภาพแวดล้อมประกอบการวิเคราะห์นะคะ การประเมินผลแล้วก็การรายงานนะคะ การประเมินผลการรายงานเนี่ยเราจะใช้ค่า พี พี บี นะคะแล้วก็ค่าความถี่ในการประเมินผลกระทบ การเปรียบเทียบกับมาตรฐานที่กำหนดเพื่อเราได้จัดระดับความรุนแรงของเสียงนะคะ แล้วก็การจัดทำรายงานพร้อมแผนที่จุดวัดรูปถ่ายแล้วก็ตารางที่วัดค่าได้นะคะเวลาเราไปวัดค่าออกนอกสถานที่แล้วเนี่ยเราต้องกรอกในแบบฟอร์มให้เรียบร้อยว่ารายงานเนี่ยเราไปวัดที่สถานที่ไหนระยะเวลากี่โมงสภาพอากาศเป็นยังไง แล้วก็แผนที่จุดวัดเนี่ยเป็นอยู่ตรงไหนรูปถ่ายว่าเราไปวัดณเวลานี้หรือสภาพอากาศแบบนี้จริงไหมแล้วก็ค่าตารางของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะอย่างสุดท้ายนะคะแล้วก็คือเราต้องสรุปข้อเสนอแนะเช่นเราไปวัดมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันเกินมาตรฐานเนี่ยเราต้องสรุปเราต้องสรุปว่า เราต้องมีการซ่อมบำรุงนะต้องมีการติดตั้งระบบการสั่นหรือการจำกัดการใช้งาน เช่นถ้าในเราไปวัดในอ่าเครื่องจักรนะคะในโรงงานเนี่ยเสียงมันเกินมาตรฐานน่ะเราต้องเราพอเราเขียนในแบบฟอร์มแล้วก็วัดค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำมาข้อสรุปเอามาสรุปเสนอแนะนะคะว่าเนี่ยเราจะต้องจำกัดการใช้งานนะเปลี่ยนการเปลี่ยนเวรคนที่จะเข้าไปทำงานนะอะไรประมาณนี้นะคะจัดทำตารางเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอ่า ตรงนี้นะคะอาการเตรียมบำรุงรักษาเครื่องมือนะคะก็คือการตรวจสอบแบตเตอรี่หรือเตรียมแบตเนี่ยดังนั้นนะคะเวลาใช้งานเสร็จแล้วนะคะไปวัดสถานที่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องถอดแบตเอ่อถอดแบตเตอรี่ทุกครั้งก่อนที่จะเก็บนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยของสารเหลวนะคะของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะ ไหลออกมาหรือมันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันเกิดความเสียหายได้นะคะแล้วก็เราจะป้องกันแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมสภาพด้วยนะคะ ค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะในบทที่สามขอบคุณค่ะ